รวมรถมือสอง JK สวัสดีค่ะ มาชมรถสวยๆด้วยกันนะคะ รถเก๋งสวยๆ ราคาย่อมเยาค่ะ เพียงแค่หลักหมื่นก็สามารถเป็นเจ้าของจับจองมาใช้งานมาวิ่งกันได้สบายนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ Honda Civic ES ค่ะ 1.7 Auto ปี 07 เป็นรถสีน้ำเงินเข้มค่ะ สภาพพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ บอดี้สวยค่ะ รถไม่มีชนหนัก เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างปกติ เครื่องยนต์ VTEC นิ่ง ๆ ขับได้สบายค่ะ แม็กสวยครบชุด ห้องเครื่องสวยสะอาด เกียร์ auto นะคะ เกียร์นี่โอเวอร์ฮอลมาใหม่แล้วนะคะ ขับไปยังไม่ถึง 2,000 กิโลเมตรเลยค่ะ เครื่องเดิมค่ะ ภายในสวยสะอาดเป็นเบาะหนังสภาพดีนะคะ กระจกขึ้นลงใช้งานได้ครบปกติ ด้านหลังกว้างๆค่ะ ราคาคันนี้ 69,000 บาทตามสภาพนะคะ รถมีงานเก็บสีบ้างบางชิ้นบางจุด และเคยติดแก๊สนะคะ แต่ถอดออกไปแล้วค่ะ ขับขี่ได้ไม่มีปัญหาค่ะ มีเล่มให้ครบนะคะ สนใจนัดดูตัวจริงด้วยตนเองได้ที่นนทบุรีค่ะ โทรคุยสอบถาม โทรนัดดูรถนะคะ โทรนัดล่วงหน้าค่ะ ก่อนออกเดินทางนะคะ เพื่อความสะดวกและได้ไม่เสียเที่ยวกันนะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป ท่านชื่นชอบรถเก๋งหรือว่ากำลังมองหาซื้ออยู่นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนหน้าช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆ เพราะเราจะมานำเสนอรถเก๋งมือสองให้ชมกันในทุกวันเลยทีเดียว สวัสดีค่ะ